สวัสดีเด็กๆชั้นม หนึ่ง ทุกคนวันนี้ครูศักรินทร์มีคลิปวิดีโอการสอนเรื่องงานทัศนศิลป์ของชาติมาให้พวกเราได้ดูครูมีงานให้ทำด้วยนะพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยยะ งานทัศนศิลป์ของชาติหมายถึงศิลปะที่ถูกถ่ายทอดและสร้างขึ้นโดยช่างจากราชสำนักหรือช่างหลวงโดยมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของการใช้สื่อ วัสดุกรรมวิธี ช่วงเวลาและพัฒนาการทางศิลปะในแต่ละยุคสมัยที่ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้จากผลงานทัศนศิลป์ในแต่ละประเภท ดังนี้ หนึ่ง จิตรกรรมเป็นงานการแสดงออกด้วยการใช้สีโดยทั่วไปมีลักษณะทางกายภาพเป็นสองมิติการแสดงออกของผลงานจะใช้สีหรือทำด้วยกรรมวิธีอื่นๆลักษณะของจิตรกรรมไทยในสมัยโบราณงานจิตรกรรมหรือภาพเขียนสีของไทยจะนิยมเขียนขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาตามผนังโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนในคูหาองค์พระปรางค์พระสถูปเจดีย์ จำไว้นะเด็กๆ ต่อมาคือประเภทของจิตรกรรมเป็นการแสดงภาพด้วยการวาดเส้นและระบายสีลงบนแผ่นผิวเรียบรูปทรงที่ประกอบจากเส้นสีบนแผ่นผิวเรียบ ซึ่งมีเนื้อที่เพียงความกว้างและความยาว เช่นเขียนไว้บนผนังเรียกว่าจิตรกรรมฝาผนัง เขียนบนผืนผ้าเรียกว่าพระบทเขียนบนกระดาษทับซ้อนเรียกว่าจิตรกรรมสมุดภาพเป็นต้น สอง ประติมากรรม เป็นงานทัศนศิลป์ที่แสดงออกด้วยรูปทรงที่มีลักษณะทางความงามมีคุณสมบัติในการสร้างความสะเทือนอารมณ์
这次我真的睡着了。
หรือกระตุ้นความคิดโดยทั่วไปเป็นภาพแบบสามมิติคือกว้างยาว ลักษณะของประติมากรรมเป็นทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมกับงานสถาปัตยกรรม ที่เกี่ยวข้องโดยตรงได้แก่ประติมากรรมที่สร้างขึ้นเพื่อการตกแต่งสถาปัตยกรรมเช่นลวดลายประดับต่างๆประติมากรรมที่มีคุณสมบัติเฉพาะที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ทั้งด้านเนื้อหารูปทรงและการแสดงออกเช่นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวิหารเป็นต้น ประเภทของประติมากรรมไทย เป็นผลงานศิลปกรรมที่เกิดขึ้นจากฝีมือ ความคิดและความสามารถของคนไทยสร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆกันเช่นความศรัทธาต่อศาสนาความเชื่อทางไสยศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณี จบแล้วอีกนิดเดียวตั้งใจหน่อยนะ สาม สถาปัตยกรรม ก่อสร้างซึ่งความงามเกิดจากลักษณะของรูปทรง การจัดที่ว่างทั้งภายนอกและภายใน เป็นงานประเภทสามมิติเช่นเดียวกับประติมากรรม แต่ต่างกันตรงที่สถาปัตยกรรมเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นด้วยวิธีการก่อสร้าง และไม่นิยมสร้างรูปทรงเลียนแบบสิ่งมีชีวิต จุดประสงค์ในการสร้างเพื่อการใช้สอยเป็นหลัก ลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมาแต่โบราณ เห็นได้จากสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่นปราสาทสถูปเจดีย์เป็นต้น จบแล้วสำหรับเรื่องงานทัศนศิลป์ของชาติ หลังจากจบครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google Form เพราะว่าครูจะเช็คชื่อตามงาน
这次
เพราะฉะนั้นแล้วรีบทำรีบส่งนะจ๊ะ
我真的睡着了。
ส่วนงานเก่าใครยังไม่ทำก็ให้รีบทำส่งซะ ย่าให้ได้ว่าวดุสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี